สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุน้ำนะคะสำหรับสถานะบล็อค-ปิดกั้นหรือปิดใจนะคะ โดยที่บล็อค-ปิดกั้นก็คือทางโซเชียลทางการติดต่อนะคะ แต่ว่าการปิดใจก็แค่แบบเราติดต่อกันได้แต่ว่าเราปิดใจซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คพลังงานกันเนาะ โดยที่ว่าแน่นอนนะคะ คลิปเป็น random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ พลังงานสลับข้างกันได้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วอย่าเอาไปซีเรียสจริงจังในการตัดสินใจเรื่องสำคัญนะคะ ดูเป็น guideline ก็พอเนาะ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเช็คกันเนาะว่าเมื่อคุณกดเข้ามาดูแล้วใช่คลิปของคุณไหมนะคะ สถานะบล็อค-ปิดกั้นปิดใจธาตุน้ำขอพลังงานหลักของคุณกับเขาหน่อยสิว่า ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงค่ะ บล็อค-ปิดกั้นปิดใจธาตุน้ำ Queen of Swords อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมเนาะ มีกำแพงต่อกันน่ะ หรือว่ามีการคาดโทษเนาะ มีการจับตามองคาดโทษจับผิดนะคะ หรือว่า จุกจิกจู้จี้ นะคะ หรือเขาเรียกว่า ต้องเป็นอย่างนี้ต้องชี้นกเป็นนก ต้องชี้ไม้เป็นไม้นะคะ ก็จะนิดนึงอะไรเงี้ยเนาะ มีความตึงๆนะคะ ดูซีเรียส มีความตึงๆนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นปัญหาเรื่องทัศนคติหรือความคิดหรือเปล่า นะคะ บางอย่าง Three of Cups นะคะ มีคนขีดเส้นให้เป็นแค่เพื่อนหรือเปล่านะ มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ โดนขีดเส้น friend zone มีการขีดเส้น friend zone นะคะ ว้าว Nine of Swords นะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมก็ ทำให้มีเรื่องเสียใจ หรือว่ามันเป็นความสัมพันธ์ third party ก็ได้นะ รักเรา 2-3 คน นะคะ มีปัญหากับคนใกล้ชิด รักเรา 2-3 คนก็เลยรู้สึก เสียใจนะคะ Two of Swords นะคะ ก็เลยบล็อกเลย ก็เลยบล็อกปิดกั้นไม่เอานะคะ ไม่เอารักสามเศร้าเรา3คน ไม่เอาไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อน นะคะ หรือมีการคาดโทษว่าให้ต้องเลือกจะเลือกใครแล้วเลือกไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้นะคะ Chariot นะคะ มีชาวกรกฎขึ้นมาตรงนี้นะคะ โดดเด่นชาวธาตุน้ำกับชาวธาตุลมนะ มันมีคนดื้อแพ่งอะเช่น ฝั่งหนึ่งก็ดื้อแพ่งว่าจะไปต่ออย่างนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็ดื้อแพ่งว่าต้องเลือกอ่ะ หรือว่ามีคนดื้อแพ่งที่จะไปต่อในความสัมพันธ์โดยไม่สนใจอะไรแต่อีกคนนึงให้เป็นแค่เพื่อนก็ได้ นะคะ หรือจะดื้อแพ่งในเชิงคบซ้อนกันไปอย่างนี้แหละ นะคะ แสดงว่าในบางเคสเนี่ย ทำอะไรไม่ได้ ในเมื่อมันทำอะไรไม่ได้ ก็ต้องคบซ้อนกันไปนะคะ ก็ต้องคบซ้อนกันไป แบบมีกัน 2-3 คนไปอะไรอย่างเงี้ย นะ ใต้สำรับ โอ้โห Three of Swords ชัดค่ะ เป็นความสัมพันธ์รักเรา 2-3 คนนะ ชัด รักเรา 2-3 คน นะคะ อันนี้ชัดเจนมากๆนะ มีการรับไม่ได้ที่ต้องเป็นได้แค่เพื่อน มีการรับไม่ได้ที่ความสัมพันธ์เป็นรักเรา 2-3 คนนะคะ รับไม่ได้ที่มีการคบซ้อนแต่อีกฝั่งหนึ่งน่าจะจำเป็นต้องทำหรือว่าจำเป็นต้องคบซ้อนไปแบบนี้ดื้ออะไรอีกก็ได้นะ นะคะ มีการดื้อแพ่งเกิดขึ้นด้วย เอาล่ะ ถ้าพลังงานหลักตรงนี้ตรง 60% ขึ้นไปไปต่อได้เลย แต่ถ้าเกิดไม่ตรงนะคะ หรือมันครึ่งๆกลางๆ 50-50 จะไปต่อหรือไม่ไปต่ออันนี้คือแล้วแต่คุณเลยนะคะนะ ใครที่อยากจะสนับสนุน support หมอออมนะคะ บ้านแดงแอปแดงดูใต้คลิปนี้เลยนะคะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์สายมู มีการจองคิวดูดวงต่างๆ มีแอปส้มบ้านส้มนะคะ กดเข้าไปได้นะคะ เพื่อเยี่ยมชมหรือว่าสนับสนุน support อะไรกันก็ได้หมดปุ่ม Super Thanks ก็ได้นะคะ ส่วนช่องทางต่อบ้านดำก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามหลังบ้านหลังไมค์กันเข้ามาได้นะคะ ฝากช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับช่องนี้ด้วยนะ โอเค ทีนี้เรามาเช็คหน่อยซิว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงคะบล็อกปิดกั้นปิดใจธาตุน้ำตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง Seven of Cups ก็ดูคิดอะไรหลาย ๆ อย่างอยู่นะ วางแผนไว้หลาย ๆ อย่าง คิดอะไรหลาย ๆ อย่าง ฟุ้งซ่านหน่อย ติดคิดฟุ้งซ่าน คิดถึงคุณหรือเปล่านะหรืออยู่ในระหว่างการใช้หัวในเชิงคิดสร้างสรรค์โปรเจกต์อะไรต่าง ๆ วาดฝันในวิมานนะคะ หรือว่าแบบมี choice มีตัวเลือกก็ได้นะอยู่ในระหว่างที่เขา hot นะมี choice มีตัวเลือกก็ได้ ถ้าไม่ใช่เรื่องโปรเจกต์นะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องการฟุ้งซ่านคิดเพ้อฝันก็จะเป็นเรื่องของ choice option ตัวเลือกที่เขามีนะคะ Judgment นะคะ มีไพ่พิจิก อยู่ในจุดที่แบบเหมือนแบบรู้แล้วรู้แล้วว่าจะเลือกโปรเจกต์ไหน หรือว่ารู้แล้วว่าจะเลือกใคร หรือว่ารู้แล้วว่าคิดถึงคุณก็ได้นะคะ หรือว่ารู้แล้วว่าฉันแบบติดฟุ้งซ่านติดคิดเยอะคิดมากไปหน่อยอย่างนี้ก็ได้นะ Knight of Pentacles นะคะ มีไพ่ชาวธาตุดินมาก่อนประสบการณ์รู้แล้วว่าจะลงทุนกับอะไรดีรู้แล้วว่าจะเลือกใครก็เป็นไปได้นะ แต่จะใช้เวลานะ Page of Cups นะคะเหมือนเจอคนที่ชอบ เจอโปรเจกต์ที่ถูกใจนะคะ เหมือนเขาเริ่มมีความหวั่นไหวนะ มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เริ่มมีความหวั่นไหวให้ใครบางคน The Death นะมีไพ่ชาวพิจิก Two of Pentacles นะคะ คือออมมีความรู้สึกว่าเขากำลังอยู่ในระหว่างการอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตของตัวเองนะคะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเรื่องการเงินการทองก็ตามเนาะ ต้องหมุนเงิน ทำธุรกิจเงินหมุน หรืออยากประคับประคอง สองคนในคราวเดียวก็ได้เช่นกันนะ Two of Pentacles นะ หรือว่าอยากแบบ มีความรู้สึกว่ายังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ก็ได้ไงยังไม่ค่อยฉันรู้สึกไม่มั่นคงทางการงานการเงินเท่าไหร่กำลังพยายามประคับประคองชีวิตฉันอยู่ อยากจะให้มันเปลี่ยนแปลง อยากจะเปลี่ยนแปลง ให้มันมั่นคงให้มันดีแต่ว่าอยู่ในระหว่างการประคับประคองแบบนี้ก็ได้ นะคะ ชีวิตเขา อยู่ในระหว่างการเปลี่ยนแปลง หรืออยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง นะคะ โดยที่เขายังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงหรือ transform หรือทำมันได้สำเร็จไหมดูยังไม่ค่อยมั่นใจ ก็เลยประคับประคองอยู่นะคะเนาะไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะเป็นการเงินการลงทุนนะคะ เป็นบุคคลนะคะ หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ดูเขารู้แล้วค่ะเขารู้แล้วว่าเขาชอบอะไร รู้แล้วว่าอยากลงทุนอะไร รู้แล้วว่าอยากทำโปรเจกต์ไหนเหมือนรู้แล้วนะคะ แต่แค่ยังไม่มั่นใจมากนักแค่นั้นเองไงรู้แล้วแต่ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ นะคะ แล้ว The Death ตรงนี้เข้ามาบอกว่าชีวิตเขากำลังจะต้องเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงนะคะ แน่นอนนะ หรือยังไม่มั่นใจในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ เอาล่ะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับธาตุน้ำค่ะ บล็อค-ปิดกั้น-ปิดใจ บล็อค-ปิดกั้น-ปิดใจธาตุน้ำเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง Three of Wands นะ ก็ยังคิดถึงคุณอยู่แหละ ยังมีความเหม่อเม่อเพ้อเพ้อคิดถึงคุณหรือว่าก็รู้สึกรอคุณอยู่ก็ได้นะ Eight of Wands นะรอข้อความคุณหรือเปล่า รอการติดต่อสื่อสาร รอพูดคุย รอข้อความ รอการส่งข่าว รอข่าวสารจากคุณ รอการพูดคุย นะคะ หรือว่าคุณกับเขาเนี่ยอยู่ห่างไกลกัน เขาก็เลยคิดถึงมากนะคะ The Fool มีไพ่ชาวกุมภ์นะคะ เขารู้สึกแบบสบายใจเนาะ ที่ได้พูดคุยสื่อสาร กับคุณ จริงๆคุณก็เป็นพื้นที่สบายที่เขาสบายใจแหละ นะคะ เป็นพื้นที่ที่เขารู้สึกสบายใจที่ได้พูดคุยกัน ได้ส่งข่าวถึงกัน แต่ว่าเขาก็รู้สึกมีอิสระด้วยนะ Devil นะคะ มีไพ่ชาวมังกร ออมว่าเขาเองเนี่ยอยาก จะมีอิสระมากกว่านี้ค่ะ อยากจะรู้สึกว่าตัวเองปลอดโปร่ง โล่งใจ หรืออยากจะรู้สึกสบายใจมากกว่านี้ แต่ว่ามันยังติดอยู่ เช่น สมมุติถ้าพวกคุณเนี่ยมีปัญหากันใช่ไหม เขาก็รู้สึกสบายใจณจุดหนึ่งสบายใจ ในประมาณหนึ่งอะแต่ Devil คือมันแต่ว่า เขาก็ยังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ 100% ขนาดนั้นนะ มันก็ยังมีภาวะ ตัดไม่ได้ขายไม่ขาดอยู่มันก็ยังมีภาวะหน่วงหน่วงอยู่ นะคะอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราสองคนได้มีกรรมมีเวรอะไรร่วมกันมาหรือเปล่าก็ได้ไงเดวิลเนาะ เราสองคนต้องมีกรรมมีเวรต่อกันแน่เลยที่ทำให้ฉันเนี่ย ไม่หลุดพ้นไปได้อย่างบริบูรณ์สมบูรณ์ 100% สักทีอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง นะคะแต่แสดงว่าคุณต้องเคยเป็นพื้นที่ที่เขารู้สึกสบายใจมากๆนะเวลาได้คุยกันเวลาได้ปฏิสัมพันธ์อะไรกันต่างๆนะคะแต่นัยยะเนี้ยมันแสดงว่าอะไรมันแสดงว่าแม้ว่าเขาจะรู้สึกแบบ โอเคแบบ เขาเรียกว่าสบายใจ กับคุณอะแต่เขากลับเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ ก็เป็นไปได้นะ เนี่ยก็มันก็เลยยังมีความรู้สึกยังอยากพูดอยากคุยอยู่อะคือ จะปล่อยวางเป็นอิสระเสรีไปซะทีเดียวอย่างแท้จริง 100% ก็ไม่ใช่มันก็ยังติดบางอย่างอยู่ว่ายังอยากคุยกับคุณนะคะ หรือ พวกคุณเนี่ย เขาเรียกว่า ความสัมพันธ์ไม่ผูกมัดเป็นอิสระกันแล้วแต่ว่ายังต้องมาเลี้ยงลูกด้วยกันหรือยังต้องมีงาน มีเรื่องงานเรื่องอะไรข้องเกี่ยวกันก็ได้เรื่องงานเรื่องเรียนก็ได้นะคะ ได้สำหรับ Knight of Wands นะคะมีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะ ถ้า Knight of Wands มาปิดตรงนี้นะคะเอามองว่าจริงๆแล้วเขาน่าจะยังอยากที่จะพูดคุยกับคุณ นะคะส่วนหนึ่งก็จะเป็นแค่แบบพวกเรายังติดเนี่ยกันเรื่องงานเรื่องเรียนเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดบริบททั้งหมดเนี่ยแปลว่าเขาน่าจะยังอยากพูดอยากพูดอยากคุยกับคุณอยู่นะคะเขาก็รู้สึกสบายๆอ่ะที่ได้ส่งข่าวถึงกันที่ได้พูดคุยกัน นะคะในบางเคสเขารู้สึกแบบตัดคุณไม่ได้ขายคุณไม่ขาด รู้สึกเสพติดด้วยซ้ำบางเคสนะรู้สึกเสพติดรู้สึกมันติดคุณนะนะรู้สึกติดการพูดคุยกับคุณรู้สึกติดเซ็กจากคุณก็ได้นะกรณีมีอะไรกันเขาอาจจะแบบติดเรื่อง18บวกกับคุณ นะคะยังหลงยังชอบเวลาได้คุยกับคุณอยู่ ยังอยากคุยด้วยนะคะในบางเคสก็ยังอยากไปมาหาสู่ ยังอยาก มีอะไรกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย นะแสดงว่าภายใต้ความรู้สึกที่เขาอยาก ไม่ผูกมัดอยากมีอิสระเสรีแต่เขายังตัดคุณไม่ได้นะ ยังตัดคุณไม่ได้ ยังอยากไปไปมามายังอยากพูดยังอยากคุย ยังอยากได้เรื่องเซ็กในบางเคสนะคะ เอาล่ะถ้าเขาเป็นฝ่ายบล็อกชาวธาตุน้ำเขาจะปลดบล็อกหรือเปิดใจมาคุยกับคุณไหมเขาจะปลดบล็อกหรือเปิดใจมาคุยกับคุณไหม เขาจะปลดบล็อกหรือเปิดใจมาคุยกับคุณไหมมีไพ่ชาววันอังคารพิจิกเมษนะคะ วาย10ดาบเหรอ ออมมองว่าเขา เหมือนกับเขาจะ keep cool หน่อยนะ จะ keep cool จะเป็นฝ่ายรอมากกว่านะ จะแบบวางมาดวางฟอร์ม keep cool หน่อยอย่างเก่งก็จะมีเรื่องงานเรื่องเรียนอะไรมาคุยหรือว่าร่วม อะไรบางอย่าง ที่พวกคุณเกี่ยวข้องกันแต่ จะไม่ได้ถึงขั้นว่าจะปลดบล็อกแล้วก็มาคุยกับคุณหรือถึงขั้นที่ว่าจะมาเปิดใจคุยอะไรกับคุณมากอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นช่วงมุ่งมั่นเรื่องงานบ้างานก็ได้เนาะน่าจะเป็นฝ่ายรอมากกว่านะ แล้ว10 ดาบก็คือพวกคุณจบกันแล้วก็ได้ไง แม้ว่ารู้สึกต้องการคุณจะแย่ มีแรงดึงดูดกับคุณจะแย่แต่แบบ เป็นฝ่ายรอดีกว่านะ งั้นถ้าเกิดชาวธาตุน้ำเนี่ยเป็นฝ่ายบล็อก เขานะคะเขาอยากให้ชาวธาตุน้ำปลดบล็อก หรือเปิดใจไปคุยกับเขาไหม เขาอยากให้ชาวธาตุน้ำปลดบล็อกเปิดใจคุยกับเขาไหมมีไพ่ชาววันอังคารพิจิกเมษนะคะ เหมือนไม่ค่อยมั่นใจอ่ะ นะคะมีไพ่ชาวกรกฎวันจันทร์ อยากไหม สองจิตสองใจอ่ะมีความสองจิตสองใจเกิดขึ้นเพราะว่า มันเป็นจังหวะที่เขาอาจจะต้องไปบ้างานบ้าเงินหรือว่ามันเป็นจังหวะที่เขากำลังมุ่งหน้า move on อย่างเต็มกำลังหรือว่ามันเป็นจังหวะที่ เขานั้นเนี่ยต้องทำเรื่องการเรื่องงานอะไรให้สำเร็จอยู่ในจังหวะที่เขาต้องแสวงหาความสำเร็จในชีวิตไหมก็เลยแบบ อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะเสียเวลาในการที่จะต้อง มาปรับความเข้าใจอะไรกันอีกก็ได้หรืออีกนัยยะหนึ่งถ้าคุณกับเขาเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนหรือข้องเกี่ยวเรื่องผลประโยชน์อ่ะ คือมันก็ไม่ได้ เขาก็จะรู้สึกว่ามันก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องให้คุณมาปลดบล็อกหรือเปิดใจเพราะยังไงก็ข้องเกี่ยวกันอยู่แล้วก็ได้ไง ยังไงเราก็ข้องเกี่ยวกันในแบบ High Priestess คือลับๆอยู่แล้วเงี้ย คุณกับเขายังไงยังไงก็ดำเนินความสัมพันธ์นี้แบบลับๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องไปอยากให้คุณปลดบล็อกทำไมหรือว่าเปิดใจทำไมก็ความสัมพันธ์นี้มันลับอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง นะคะ เขาอยากให้ชาวธาตุน้ำปลดบล็อกหรือเปิดใจคุยกับเขาไหม อยากดูแลแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าคุณจะต้องปลดบล็อกแล้วก็ไป ออมมองว่าเขาอยู่ในจุดที่เขาอยู่ของเขาได้นะ ออมมองว่าเขาอยู่ในจุดที่เขาอยู่ของเขาได้ อยากให้คุณปลดบล็อกเปิดใจคุยกับเขาไหม อารมณ์เหมือนกับ อาจจะอยากเห็นให้ว่าคุณจะดูแลเขาบ้างหรือเปล่าเนาะ อย่างน้อยๆในฐานะเพื่อนมิตรภาพกัลยาณมิตรหรือว่า ในฐานะอะไรก็ตามอะถ้าจะแค่ปลดบล็อกแล้วมาหรือเปิดใจมาคุยกันเนี่ยเอามาว่าเขาอยากเห็นคุณ ดูแลเขาบ้างมากกว่านะ จะแบบเธอจะดูแลอะไรฉันบ้างไหมนะคะ หรือว่าแบบ ในบางเคสนะจะกลับมาเอาเงินมาคืนไหมก็ได้เนาะเธอจะกลับมาเอาเงินมาคืนฉันไหมหรือว่า ถ้าเขาติดหนี้คุณก็แน่นอนเขาก็ไม่อยากให้คุณปลดบล็อกอะกลัวโดนทวงตังอะไรเงี้ยสมมุติถ้าเขาติดหนี้คุณนะ เขาก็แบบ ก็ เขาก็แบบถ้าเกิดคุณปลดบล็อกแล้วไปทวงตังเขาเขาก็อาจจะแบบไม่ happy ไง ถ้าจะปลดบล็อกแล้วไปเปิดใจกับเขาก็ขอให้เป็นลักษณะแบบของการแบบไปดูแลกัน เป็นมิตรภาพที่ดีๆต่อกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วชาวธาตุน้ำตัวคุณเองนี่จะปลดบล็อกไปเปิดใจกับเขาไหมล่ะอะ ชาวธาตุน้ำคุณจะปลดบล็อกเปิดใจกับเขาไหมคุณจะปลดบล็อกเปิดใจกับเขาไหม คุณจะปลดบล็อกเปิดใจกับเขาไหมมีไพ่ชาวกันย์เมถุนวันพุธชาวพฤษภ ชาวมีน คุณจะปลดบล็อก ทำไมไพ่มันขึ้นว่าเหมือนคุณไปไปมามาอยู่แล้วเหรอ คือถามว่าคุณจะปลดบล็อก หรือเปิดใจคือเหมือนกับคุณดูไปไปมามาไหมเช่น บล็อกบ้างปลดบล็อกบ้างเดี๋ยวก็บล็อกอีกเดี๋ยวก็ปลดบล็อกอีกอะไรอย่างนี้ไหมหรือว่าตัวคุณเองรู้จังหวะอยู่แล้วอ่ะ Hangman มันคือการที่คุณไม่ได้ตอบว่าใช่ฉันจะปลดบล็อกใช่ฉันจะเปิดใจคุยกับเขามันไม่ใช่แต่สองใบนี้มันบอกว่าคุณไปไปมามาอยู่แล้วหรือเปล่า เดี๋ยวคุณก็มาเดี๋ยวคุณก็หายเดี๋ยวคุณก็บล็อกเดี๋ยวคุณก็ปลดบล็อกอะไรอย่างนี้ไหมไง เหมือนคุณรู้เวลาของคุณนะคะเหมือนคุณรู้จังหวะเวลาที่จะแบบ บล็อกหรือเปิดใจหรือไม่เปิดใจอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคุณรู้จังหวะอะเอาแล้วอย่างนี้ความสัมพันธ์นี้จะได้กลับมาคุยกันหรือเปิดใจคุยกันไหมความสัมพันธ์นี้จะได้ปลดบล็อกแล้วกลับมาคุยกันอะไรไหมคะ มีไพ่ชาวเมษ ธนู ชาวมีนค่อนข้างนิ่งค่อนข้างนิ่งแล้วก็อึมครึมมากๆนะคะ มันเหมือนมันเป็นเรื่องอีโก้มันเหมือนมันเป็นเรื่อง ศักดิ์ศรีการสงวนท่าทีบางอย่างสิ่งเดียวที่จะเยียวยาความสัมพันธ์นี้ได้นะคือเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์ถ้าเกิดพวกคุณมีการเงินการทองผลประโยชน์มีอำนาจต่อรองในเรื่องของการงานการเจริญรุ่งเรืองหรือความทะเยอทะยานในชีวิตอะไรบางอย่างความสัมพันธ์นี้ยังไงก็ได้กลับมาค่ะ แต่มันก็จะกลับมาเป็นไม่ชัดเจนก็ยังกลับมาแบบคลุมเครือมีเรื่องให้ต้องกังวลอยู่ดีแต่มันจะถูกรักษากันไว้นะคะค่อยเป็นค่อยไปด้วยเพราะว่าเรายังมี ข้อต่อรองกันอยู่เรื่องการเงินการทองผลประโยชน์หรืออะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามันไม่มีตรงนั้นว่าค่อนข้างนิ่งนะค่อนข้างนิ่งแล้วก็อึมครึมมากๆเพราะว่าเป็นเรื่องของอีโก้อัตตาตัวตนแล้วก็การสงวนท่าทีค่ะ เอามาดูข้อความสิ บล็อกปิดกั้นปิดใจธาตุน้ำขอดูข้อความสิเขาอยากจะบอกอะไรคุณบ้าง เขาบอกว่าเขารอบางคนอยู่ค่ะที่สำคัญกับเขามากๆเลยนะไม่รู้ใช่คุณหรือเปล่านะคะ เขาบอกว่าเขาหวังว่าคุณน่ะจะสุภาพกับเขามากกว่านี้ค่ะอยากเห็นท่าทีที่สุภาพและเป็นมิตรกว่านี้ เอาไม่รู้ว่าจะเอาธาตุน้ำคุณไปเกรี้ยวกราดอะไรหรือเปล่านะคะ เขาอยากให้เข้าใจกันโดยไม่ต้องพูดเยอะอะว่าเขาต้องการให้คุณสุภาพอ่อนโยนอ่อนหวาน พูดดีๆนะคะอะไรอย่างเงี้ยกับเขาอยากให้รู้กันโดยไม่ต้องให้พูดเยอะได้ไหมไม่ต้องพูดอะไรเลยยิ่งดีคือเข้าใจกันไปโดยปริยายอะ เขาบอกว่า เขาไม่สามารถลืมอดีตได้นะคะมันมีอดีตอะไรบางอย่างที่เจ็บปวดอดีตที่คุณเคยเกรี้ยวกราดอดีตที่คุณเคยพูดไม่ดีอดีตที่คุณเคยไม่อ่อนโยน นะคะมันยังติดอยู่ในนั้นอยู่เลยแต่ว่าความสวยงามในความทรงจำนี้ก็มีนะคะที่ทำให้ตัวเขาเองที่ยังบอกยัง move on จากคุณไม่ได้ที่ยังอยากคุยอ่ะมันเป็นด้านดีของคุณบางอย่างนะคะ เขาบอกว่าเขากำลังรอการที่จะได้แบบเอ้ยมาพบปะพบเจออะไรกันแบบทำหมูกระทะกินกัน เจอกันแล้วมี ทำกิจกรรมอะไรร่วมกันบางอย่างนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะเป็นคนที่เขารอนี่แหละเอาว่าเนี่ย แต่เขารอในลักษณะที่แบบ ให้มาดีๆนะมาดีๆพูดดีๆอ่อนโยนหน่อยอย่าให้มันเหมือนอดีตที่ไม่ดีนะอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะได้มา มีกิจกรรมอะไรร่วมกันอีกอะไรเงี้ยนะคะ เขาบอกว่าคุณไปคุยกับเขาผ่านเพลงนะคุณโพสต์เพลงส่งเพลงให้เขาไหมหรือว่าเขาไปได้ยินเพลงที่ไหนนะคะ แล้วก็นึกว่าคุณคุยกับเขาเนาะ เขาบอกถึงเวลาที่เขาต้องเยียวยาตัวเองละเพราะว่าคุณเคยพูดไม่ค่อยดีกับเขาคุณดูแบบ เกรี้ยวกราดอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงนะคะเขาต้องเยียวยาตัวเองเขาบอกเขาไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณได้เลยที่บอกเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ เขาบอกว่าเราต่างก็รู้นะคะว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนของคุณ เช่นฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีแฟนตัวจริงอยู่ความไม่เหมาะสมทางอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่า แบบไม่มั่นใจอ่ะในการที่จะมายืนเคียงข้างคุณตรงนี้นะคะเขามองหาคุณทุกที่เลยตั้งแต่บล็อกปิดกั้นปิดใจกันไปเนี่ยมองหาคุณทุกที่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี่ยเขาก็มีฟีลเหมือนอยากมีกิจกรรมอะไรมาทำร่วมกันเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นความทรงจำที่มันยังติดอยู่อ่ะ นางฟ้าอยากจะแนะนำชาวธาตุน้ำว่าจงเชื่อมั่น จงเชื่อมั่น ฟังเสียงสัญชาตญาณของตัวเองได้เลยแสดงว่าช่วงนี้ชาวธาตุน้ำจะเซนส์แม่นนะคะ คุณใช้สัญชาตญาณของตัวเองได้เลยในความสัมพันธ์นี้นะ เชื่อสัญชาตญาณของตัวเองได้เลย แล้วแต่คุณว่าคุณจะเชื่อมันไหม เซนส์คุณจะแม่นยำหน่อยช่วงนี้ คุณต้องฟังเสียงสัญชาตญาณหรือเซนส์ของตัวเองให้ดีๆ อยู่ที่ว่าคุณจะเชื่อไหมคะ มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นี้ ใต้สำรับลองหาข้อมูลเพิ่มเติม ถ้าเกิดว่าคุณไม่มั่นใจนะคะ ว่าเซนส์ฉันจะแม่นจริงไหมสัญชาตญาณฉันจะถูกจริงหรอ แต่ไพ่บอกว่ามันแล้วแต่คุณว่าคุณจะเชื่อมันหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคุณไม่มั่นใจคุณลองหาข้อมูลเพิ่มดูดิ เกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี้ยคุณหาข้อมูลเพิ่มได้นะคะ นะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ work ก็แค่เลือกทางอื่นไปก็แค่นั้นเอง ฟังเสียงสัญชาตญาณของตัวเองแล้วก็โอเคมันไม่ work ละความสัมพันธ์นี้ move on ไปแล้วก็ เลือกทางอื่นนะคะ มันเป็นช่วงที่คุณจะต้องพิจารณาตัดสินใจด้วยตัวเองเลย ว่าคุณจะเชื่อสัญชาตญาณของตัวเองไปใน way ไหนอย่างไรนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะก็ ใครสนใจสนับสนุน support หมอออมนะคะบ้านแดงแอปแดงดูใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ จะมีรายละเอียดต่างๆนานาเผื่ออยาก support กัน บ้านดำต่อๆก็ทักทายสอบถามหลังบ้านหลังไมค์ได้นะคะเพราะว่าออมก็มีแอปส้มบ้านส้มด้วยเผื่อใครอยากไปอุดหนุนนะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะ ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับช่องนี้นะคะ ก็วันนี้ลาไปก่อนแล้วเนาะบ๊ายบายค่ะ